ภายในว่าคนกับหมาเนี่ยจะฉี่เหมือนกันไหม
ผมว่าไม่เหมือนนะครับพี่อย่างผู้ชายเราอ่ะไม่เห็นยกขาฉี่เหมือนหมาตัวผู้เลย
เฮ้ยพี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพี่หมายความว่ามันจะมีระบบขับถ่ายเหมือนเราไหม
อืมเรื่องนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเหมือนนะพี่
อืม
เอาพี่ไปไหนอ่ะ ไงพี่หนึ่งเจอป่ะ
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
อวัยวะขับถ่ายของเสียของทั้งคนและสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหลายนั้นก็คือไต ซึ่งทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียที่มีไนโตรเจนออกมาในรูปของปัสสาวะและรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายไปพร้อมๆกัน คนเรามีไตสองข้าง รูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว ยาวประมาณ สิบเซนติเมตร อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางกระดูกสันหลัง โดยมีหลอดเลือด renal artery นำเลือดเข้าไต และเลือดออกจากไตทาง renal vein เข้าสู่หลอดเลือด posterior vena cava ซึ่งนำเลือดกลับไปสู่หัวใจ เมื่อหัวใจบีบตัวแต่ละครั้ง เลือดจะมาที่ไตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นปริมาณที่มากเมื่อเทียบกับอวัยวะอื่นๆ เพราะไตหนักข้างละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ปัสสาวะที่ไตผลิตได้จะออกจากไตทั้งสองข้าง ไปตามท่อไต หรือ ureter เข้าสู่กระเพาะปัสสาวะ หรือ urinary bladder แล้วขับถ่ายปัสสาวะออกสู่ภายนอกร่างกายทางท่อปัสสาวะ หรือ urethra ซึ่งเปิดออกใกล้ช่องคลอดของเพศหญิง หรือออกทางองคชาตของเพศชาย ถ้าเราผ่าไตตามขวาง จะเห็นเนื้อไตแบ่งเป็นสองส่วนชัดเจน คือไตส่วนนอก หรือ renal cortex และไตส่วนใน หรือ renal medulla มีกรวยไต หรือ renal pelvis เป็นแหล่งรวมปัสสาวะที่ผลิตได้ไปตามท่อไต หรือ ureter สู่กระเพาะปัสสาวะ หน่วยผลิตปัสสาวะในไตคือหน่วยไตหรือเนฟรอน ซึ่งมาจากภาษากรีกว่าเนฟรอสแปลว่าไต โดยหน่วยไตจะมีโครงสร้างอยู่ทั้งส่วนนอกและส่วนในของไต ไตแต่ละข้างจะมีหน่วยไตมากกว่าล้านหน่วย แต่ละหน่วยจะผลิตปัสสาวะได้ตั้งแต่ต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ดังนั้นคนที่เสียไตไปข้างหนึ่ง และเหลือไตที่ทำงานได้เป็นปกติเพียงข้างเดียว ก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ หน่วยไตประกอบด้วยท่อที่ปลายข้างหนึ่งตัน และบานออกเป็นรูปถ้วย เรียกว่าโบแมนแคปซูล ต่อจากโบแมนแคปซูลเป็นท่อหน่วยไตที่มีลักษณะขดไปมา เรียกว่า proximal tubule หรือท่อขดส่วนต้น ต่อด้วย loop of Henle หรือห่วงเฮนเล ซึ่งประกอบด้วยด้านลงและด้านขึ้น ไปต่อกับ distal tubule หรือท่อขดส่วนปลายที่ต่ออยู่กับ collecting duct หรือท่อรวม แล้วออกสู่กรวยไต แขนงจากหลอดเลือด renal artery แตกเป็นกลุ่มหลอดเลือดฝอยที่เรียกว่า glomerulus อยู่ในโบแมนแคปซูล โดยผนังหลอดเลือดฝอยจะอยู่ชิดผนังของโบแมนแคปซูล แล้วรวมกันออกจาก glomerulus ไปแตกแขนงเป็นหลอดเลือดฝอยรอบๆ proximal และ distal tubule แล้วรวมกันเป็น vasa recta รอบห่วงเฮนเล โดยการไหลของเลือดในหลอดเลือด vasa recta นั้นจะสวนทางกับการไหลของของเหลวในท่อห่วงเฮนเล เกิดเป็น counter current exchange ทำให้ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนสารระหว่างเลือดกับของเหลวในท่อหน่วยไตเพิ่มมากขึ้น
โหพี่ไตของเรานี่มันเจ๋งจริงเลยนะอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ยังยังอย่าเพิ่งตื่นเต้น นี่เราแค่เริ่มต้นทำความรู้จักกับเรื่องของไตเท่านั้นนะ มาดูนี่ก่อนแล้วจะอึ้งนี่ เห็นไหม
อืม
เขาพูดถึงเรื่องการผลิตปัสสาวะด้วย
การผลิตปัสสาวะของหน่วยไต เริ่มจากการกรองที่ผ่านกลอเมอรูลัสเข้าสู่โบแมนแคปซูล ซึ่งเกิดขึ้นโดยแรงดันที่มาจากความดันเลือด ดันให้น้ำและสารโมเลกุลขนาดเล็ก ผ่านเข้าสู่ช่องว่างในโบแมนแคปซูล ในของเหลวที่ผ่านการกรอง หรือฟิลเทรต มีทั้งน้ำ สารอาหาร เช่น กลูโคส กรดอะมิโน วิตามิน โซเดียมคลอไรด์ และของเสียที่มีไนโตรเจน คือยูเรีย รวมถึงสารโมเลกุลเล็กอื่นๆ ส่วนเม็ดเลือดและสารโมเลกุลใหญ่ เช่น โปรตีนจะไม่ผ่านออกมา การกรองเกิดจากแรงดันที่มาจากความดันเลือดในหลอดเลือดฝอยกลอเมอรูลัสที่สูงกว่าผลรวมของแรงต้านจากความดันไฮโดรสแตติกในโบแมนแคปซูลและความดันของออสโมซิสของของเหลวในหลอดเลือดฝอยกลอเมอรูลัสจึงดันของเหลวในหลอดเลือดฝอยเข้าสู่โบแมนแคปซูลได้ฟิลเทรตที่มีส่วนประกอบและความเข้มข้นของสารต่างๆเหมือนกับในเลือด ระหว่างที่ฟิลเทรตออกจากโบแมนแคปซูลไปตามท่อหน่วยไตจะมีการดูดกลับหรือ reabsorption สารที่มีประโยชน์และร่างกายต้องการซึ่งถูกกรองออกมาในฟิลเทรตขณะเดียวกันก็จะมีการหลั่งหรือ secretion สารที่เป็นพิษและไอออนบางตัวออกซึ่งการดูดกลับและหลั่งสารจะเกิดขึ้นที่ท่อของหน่วยไตและท่อรวมโดยการทำงานของเซลล์เยื่อบุผิวของท่อที่มีทั้งแบบใช้พลังงานหรือปั๊มและไม่ใช้พลังงานเป็นการแลกเปลี่ยนสารระหว่างของเหลวในท่อกับในหลอดเลือดฝอย มาดูว่าแต่ละบริเวณของท่อจะดูดกลับและหลั่งสารอะไรบ้าง ที่ proximal tubule เซลล์เยื่อบุผิวจะดูดกลับโซเดียมคลอไรด์และสารอาหารเช่นกรดอะมิโนและกลูโคสโดยการปั๊มและดูดกลับน้ำและไฮโดรเจนคาร์บอเนตรวมถึงโพแทสเซียมไอออนกลับสู่ร่างกายจากนั้นจะปรับ พี เอช โดยหลั่งไฮโดรเจนไอออนด้วยการปั๊มออกแต่ถ้าของเหลวในท่อมีค่า พี เอช ต่ำคือเป็นกรดมากเกินไปก็จะหลั่งแอมโมเนียออกเพื่อลดความเป็นกรด เมื่อของเหลวผ่านลงมาตาม Loop of Henle ขาลงจะดูดกลับน้ำเนื่องจากบริเวณนี้จะยอมให้เฉพาะน้ำผ่านเท่านั้น ขาขึ้นช่วงล่างจะดูดกลับโซเดียมคลอไรด์เนื่องจากบริเวณนี้ไม่ยอมให้น้ำผ่านแต่ยอมให้โซเดียมคลอไรด์ผ่านได้ และในช่วงบนของท่อจะปั๊มโซเดียมคลอไรด์กลับเพิ่มมากขึ้น เมื่อของเหลวผ่านไปถึง distal tubule จะมีการดูดกลับน้ำและปั๊มโซเดียมคลอไรด์กลับ มีการปรับระดับโพแทสเซียมไอออนและโซเดียมคลอไรด์ของร่างกายโดยการหลั่งโพแทสเซียมไอออนด้วยการปั๊มออกเพื่อแลกกับโซเดียมคลอไรด์และปรับ พี เอช โดยการหลั่งไฮโดรเจนไอออนด้วยการปั๊มออกและปั๊มไฮโดรเจนคาร์บอเนตกลับเข้าสู่ร่างกาย ที่ท่อรวม ผนังท่อจะมีบทบาทในการควบคุมปริมาณโซเดียมคลอไรด์ที่จะขับออกไปกับปัสสาวะ แต่เนื่องจากผนังท่อยอมให้น้ำผ่าน แต่ไม่ยอมให้โซเดียมคลอไรด์ผ่าน ดังนั้นการดูดกลับโซเดียมคลอไรด์ที่ส่วนนี้จึงต้องใช้พลังงานในการปั๊มกลับ ส่วนน้ำสามารถแพร่ออกไปได้ โดยไม่ต้องใช้พลังงาน ในขณะที่ผนังท่อรวมส่วนล่างก็ยอมให้ยูเรียแพร่ออกไปได้ด้วย ดังนั้นของเหลวที่ออกไปสู่กระเพาะปัสสาวะจึงมีความเข้มข้นมากขึ้น
หืมพี่ดูไปดูมาผมชักจะปวดฉี่ขึ้นมาแล้วสิ
อืมเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ยพี่ก็ดื่มน้ำไปเยอะเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่า
ดีเหมือนกันพี่ไปก่อนละ
อ้าว
ไตของเราสามารถผลิตปัสสาวะที่มีความเข้มข้นมากกว่าความเข้มข้นของเลือดและของเหลวในร่างกายถึงสี่เท่า ความเข้มข้นของเลือดมีประมาณ สามร้อย มิลลิออสโมลต่อลิตร และปัสสาวะมีความเข้มข้นถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิออสโมลต่อลิตร ดังนั้นไตจึงทำหน้าที่ลดการสูญเสียน้ำของร่างกายได้มาก เช่นเดียวกับไตของสัตว์บกชนิดอื่นๆ ถึงแม้ว่าไตจะสามารถผลิตปัสสาวะที่มีความเข้มข้นได้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิออสโมลต่อลิตร แต่ปัสสาวะที่ออกสู่กระเพาะปัสสาวะเพื่อขับออกนอกร่างกายจะเข้มข้นหรือเจือจางขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในร่างกาย ถ้าร่างกายเรามีน้ำมากก็จะมีการขับปัสสาวะมาก ซึ่งปัสสาวะก็จะเจือจาง แต่ถ้าร่างกายเราขาดน้ำก็จะมีการขับปัสสาวะน้อย และปัสสาวะก็จะเข้มข้น สรุป อวัยวะขับถ่ายของเสียของคนเราคือไต โดยมีหน่วยไตหรือเนฟรอนเป็นหน่วยทำงาน ทำหน้าที่ผลิตปัสสาวะด้วยวิธีการกรองที่กลอเมอรูลัส การดูดกลับและหลั่งสารที่ท่อของหน่วยไต และรักษาสมดุลน้ำของร่างกาย
พายน้ำเย็นๆไหม
ไม่เอาพี่ผมรู้นะฉี่
เฮ้ยน้ำเย็นจริงๆอ่ะ พี่เห็นเราฉี่เหลืองมากเลยอะเมื่อกี้ก็เลยเอาน้ำเย็นๆมาให้ดื่ม
อืมจริงด้วย มัวแต่สนใจเรื่องไตน้ำก็ยังไม่ค่อยได้กิน
ทีเนี้ย เราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคนกับสุนัขอ่ะฉี่เหมือนกัน
ก็ไม่แน่เสมอไปนะพี่ลองดูนั่นสิ
ไหน เออ
คำที่ควรทราบ เนฟรอน หน่วยไต กลอเมอรูลัส Proximal tubule Distal tubule Loop of Henle ห่วงเฮเล Collecting duct ท่อรวม Renal pelvis กรวยไต Ureter ท่อไต Urinary bladder กระเพาะปัสสาวะ Urethra ท่อปัสสาวะ Vasa recta Countercurrent exchange การแลกเปลี่ยนแบบ Countercurrent